ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม Blox Fruits วันนี้กับภารกิจตามล่าผลปีศาจไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย เฮ้ย อยากจะได้ผลปีศาจราคาถูกๆจัง งั้นนี่เลย Tree Bux บริการกดผลและ game pass rate สิบเอ็ด เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือว่า map King Legacy หรือว่าบริการกดเพชรใน map All Star อีกด้วย และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยเด้อ Tree Bux ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เปิดคลิปมาตอนนี้ผมก็ได้ทำการกลับมาโลกหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ผมไม่ได้ทำการกลับมาโลกหนึ่งนานแสนนานโอ้โห คิดถึงชะมัดเลย คิดถึงโลกหนึ่งและก็คิดถึงเธอด้วย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อ game pass หาผลปีศาจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน วันนี้ผมจะมาทำการตามล่าผลปีศาจให้กับผู้เล่นใหม่ โอ้โห เดี๋ยวนะ อาดัมนี่มันคนดีชัดๆเลยนี่ว่า โอ้โห เดี๋ยวไปดูกันเลย ว่าวันนี้ผมจะได้ผลปีศาจอะไร ก่อนที่ผมจะทำการเดินทางตามล่าผลปีศาจผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาแก้แค้นกับเจ้าพวกนี้หน่อยเพราะว่าตาก่อนนะทุกคน เจ้าพวกเนี่ยมันฆ่าอาดัมไว้เยอะมาก และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการฆ่าเจ้าพวกนี้ไปเลย และผมก็สามารถชนะเจ้าพวกนี้ได้แบบชิวๆ เป็นยังไงล่ะ นี่แหละพลังอาดัมที่แท้จริง ในๆผมก็ได้ทำการกลับมาโลกหนึ่งและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาสุ่มผลกันดูดีกว่า และวันนี้ผมก็ได้เจอสูตรหนึ่งนะครับผมเขาบอกว่า ข้อที่หนึ่งยืนบนหัวคนสุ่ม และตอนนี้ผมก็ได้ทำการยืนบนหัวคนสุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ข้อที่สองถือดาบอะไรก็ได้ และก็ข้อที่สามนะทุกคน ให้ผมพิมพ์ว่าหนึ่งล้านนะทุกคน และก็ข้อที่สี่สุ่มไปเลย เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า ว่าผมจะได้ผลอะไร แต่สิ่งที่ผมได้นะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมดันได้ผลแสงเฉย และทันใดนั้นนะทุกคนก็มีชายแปลกหน้าสองคนนี้เขากำลังทำการขอผลแสงผม อีกคนหนึ่งเขาใช้ผลบอม อีกคนหนึ่งเขาใช้ผลบากี้ เขาเป็นผู้เล่นใหม่ทั้งสองคนเลย ผมก็ทำการคิดอยู่สักพักหนึ่งนะทุกคนว่าผมจะให้ใครดี งั้นผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกัน ทำการกระโดดกระโดด และก็ทำการโยนผลปีศาจไปเลย ผลปีศาจไปตกอยู่ที่ใคร คนนั้นก็ได้ไปเลยแล้วกัน และตอนนี้มันก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเขาได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน และก็ในตอนนี้ผมก็ได้ทำการยืนรอให้ผลปีศาจมันเกิด แต่ก็ดูเหมือนนะทุกคน ผลปีศาจมันก็ยังไม่เกิดเหมือนเดิม เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมันเกิดยากเกิดเย็นจังเนี่ยผลปีศาจเนี่ย ในในผลปีศาจมันก็ยังไม่เกิด ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการเดินทางมาตบบอสลิงหน่อยละกัน แต่ก่อนนะทุกคน บอสลิงเนี่ยมันฆ่าผมไว้เยอะมาก โอ้โห จำกันได้หรือเปล่าบอสลิง มาดูดิว่าพลังของแกเนี่ยจะสามารถทำอะไรผมได้หรือเปล่า และมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดนะทุกคน บอสลิงเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำอะไรผมได้และ เฮ้อเป็นยังไงล่ะ นี่แหละพลังที่แท้จริงนะบอสลิง และผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการปิดฉากบอสลิงไปเลย ลาก่อนนะ กระจอกชิบหายเลยบอสลิง หลังจากที่ผมทำการตบบอสลิงเสร็จผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาตบบอสเยติต่อเลยละกัน สวัสดีบอสเยติจำอาดัมได้หรือเปล่าเนี่ยอาดัมหน้าตาคนที่หล่อๆไงที่แต่ก่อนเคยสู้กันนะบอสเยติเดี๋ยวมาดูดิว่าบอสเยติเนี่ยจะสามารถทำอะไรอาดัมได้หรือเปล่าและมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไปไม่มีผิดนะทุกคนโลกหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่สามารถสู้พลังของอาดัมได้หรอกนะมาเลยบอสเยติผมก็ไม่รอจะทำการจ่ายผลแสงผมทำการปิดฉากบอสเยติไปเลยเป็นยังไงล่ะบอสเยตินี่แหละพลังของอาดัมในในผลปีศาจมันก็ยังไม่เกิดงั้นผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการเดินทางไปตบบอสโลกหนึ่งให้หมดทุกตัวเลยแล้วกันและผมก็ได้ทำการตบและก็ตบอีกตบและก็ตบอีกตบและก็ตบอีกพลังของโลกหนึ่งนะทุกคนมันก็ไม่สามารถสู้พลังของอาดัมได้หรอกนะต่อให้บอสหมดทุกตัวมาเลยก็ว่าได้และผมก็ทำการตบบอสแบบนี้ไปสักพักหนึ่งและผมก็สามารถชนะบอสในโลกหนึ่งเกือบหมดทุกตัวแล้วนะทุกคนเป็นยังไงล่ะนี่แหละพลังของอาดัมหลังจากที่ผมทำการต่อสู้กับบอสเสร็จผมก็ไม่รอช้าเลยละกันมาทำการยืนรอให้ผลปีศาจมันเกิดแต่ว่าผมยืนรอยังไงนะทุกคนผลปีศาจมันก็ยังไม่เกิดเหมือนเดิมเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันเกิดยากเกิดเย็นจังวะเนี่ยทุกคนผมก็ทำการยืนรอและก็ยืนรออีกยืนรอและก็ยืนรออีกแต่ว่ายังไงผลปีศาจมันก็ยังไม่เกิดเหมือนเดิมโอ้โห วันนี้ผมจะได้ทำการหาผลปีศาจไหมเนี่ยและทันใดนั้นนะทุกคนผมก็ได้เจอกับผลปีศาจสองผลที่กำลังโดนใครทิ้งก็ไม่รู้นะทุกคนมีผลไดมอนด์และก็ผลกิโลโอ้โหเดี๋ยวนะใครกล้ามาทิ้งผลปีศาจไว้ตรงนี้วะเนี่ยและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเอาผลปีศาจเนี่ยไปแจกให้กับผู้เล่นใหม่เลยแล้วกันตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางตามหาผู้เล่นใหม่และตอนนี้ผมก็ได้เจอผู้เล่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเขากำลังทำการต่อสู้แบบเมามันเลยก็ว่าได้และผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการยกผลเพชรให้เขาไปเลยแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผลเพชรเนี่ยมันฟาร์มดีหรือเปล่าและทันใดนั้นนะทุกคนตอนนี้ผลปีศาจมันก็ได้ทำการเกิดเป็นที่เรียบร้อยในที่สุดผมก็จะได้ผลปีศาจสักทีผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการใช้ผลแสงผมทำการบินตามหาผลปีศาจกันเลยดีกว่าและผมก็ทำการบินตามหาผลปีศาจแบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะทุกคนและในที่สุดตอนนี้ผมก็ได้เจอผลปีศาจเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนผลที่ผมได้ผมดันได้ผลแสงเฉยโอ้โหก็ถือว่าดีใช้ได้เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าผลแสงเนี่ยมันเป็นผลสายโลเกียและมันก็ฟาร์มดีใช้ได้เหมือนกันโอ้โห ของโคตรดี และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเอาผลแสงเนี่ยไปแจกให้กับผู้เล่นใหม่กันเลยดีกว่าและผมก็ได้ทำการตามหาผู้เล่นใหม่แบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะทุกคนและในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเจอกับผู้เล่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยเหมือนชายแปลกหน้าคนนี้นะทุกคนเขาจะใช้ผลเลิฟงั้นผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเอาผลแสงให้กับเขาไปเลยนี่แน่แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเล่ดูเหมือนชายแปลกหน้าคนนี้เขาจะทำการคิดอยู่สักพักหนึ่งว่าเขาจะกินผลแสงผมดีหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ผมพูดจริงๆนะเฮ้ยว่าผลแสงเนี่ยมันฟาร์มดีแต่ดูเหมือนชายแปลกหน้าคนนี้เขาจะไม่ค่อยเชื่อใจผมสักเท่าไหร่เขาก็ทำการถือผลแสงไปแล้วก็ถือผลแสงมา และในที่สุดตอนนี้นะทุกคนชายแปลกหน้าคนนี้เขาก็ได้ทำการกินผลแสงผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมบอกได้เลยฟาร์มโคตรดีแน่นอนระหว่างที่ผมกำลังทำการยืนรอให้ผลปีศาจเกิดและทันใดนั้นผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่กำลังทำการมุ่งหน้ามาหาผมผมก็เดาได้เลยนะทุกคนว่าชายแปลกหน้าคนนี้ยังไงเขาต้องมาฆ่าผมแน่นอนเพราะว่าชายแปลกหน้าคนนี้นะทุกคนเขาเลเวลตันแล้วนะทุกคนมาเลยมาเจอพลังของอาดัมหน่อยและดูเหมือนชายแปลกหน้าคนนี้เขาจะมาทำการฆ่าผมจริงๆด้วยนะทุกคนเฮ้ยมาดิผมก็ไม่กลัวเหมือนกันผมก็ได้ทำการต่อสู้กับชายแปลกหน้าคนนี้ไปสักพักนึงและก็ดูเหมือนชายแปลกหน้าคนนี้นะทุกคนเหมือนเขาจะโมโหผมมากเขาก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการแปลงร่างเป็นพระมาฆ่าผมเลยแล้วกันโอ้โหแปลงร่างเป็นพระเลยเหรือมาเลยต่อให้ใช้ผลพระอาดัมมันก็ไม่กลัวและผมก็ได้ทำการใช้ผลแสงต่อสู้กับผลพระแบบนี้ไปสักพักนึงและในตอนนี้นะทุกคนชายแปลกหน้าคนนี้เขาก็บาดเจ็บหนักพอสมควรผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการปิดฉากชายแปลกหน้าคนนี้ไปเลยลาก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวนะชนะได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โห ชนะเฉยและทันใดนั้นผมก็ได้เจอกับเทพเจ้าที่กำลังทำการฟาร์มอยู่โอ้โหเดี๋ยวนะโลกหนึ่งก็มีเทพเจ้าด้วยวะทุกคนและผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการใช้ผลแสงผมทำการสั่งสอนเทพเจ้าไปหน่อยนี่แน่โอ้โหนัดเดียวจอดเลยหลังจากที่ผมใช้เวลายืนรอให้ผลปีศาจมันเกิดนะทุกคนและในตอนนี้ผลปีศาจมันก็ได้ทำการเกิดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าผลนี้มันจะคือผลอะไรและผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการใช้ผลแสงผมทำการบินไปดูผลปีศาจกันเลยดีกว่าและผมก็ได้ใช้เวลาบินตามหาผลปีศาจแบบนี้ไปสักพักนึงและในที่สุดนะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เจอผลปีศาจเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเฮ้ยเหมือนผมจะได้ผลสั่นว่ะทุกคนโอ้โห เฮ้ยก็ถือว่าดีใช้ได้เหมือนกันนะทุกคนตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการเดินทางตามหาผู้เล่นใหม่กันเลยดีกว่าและผมก็ได้ทำการตามหาผู้เล่นใหม่แบบนี้ไปสักพักนึงและในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเจอกับผู้เล่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยที่เขากำลังทำการต่อสู้กับลิงอยู่เหมือนชายแปลกหน้าคนนี้นะทุกคนเขาจะใช้ผลกิโลงั้นผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการยกผลสั่นให้เขาไปเลยเอาไปเลยผลสั่นผลของสี่จักรพรรดิและในตอนนี้นะทุกคนชายแปลกหน้าคนนี้เขาก็ได้ทำการกินผลสั่นของผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยินดีด้วยนะต้อนรับสู่การฟาร์มยากหลังจากที่ผมทำการรอให้ผลปีศาจมันเกิดและในตอนนี้ผลปีศาจมันก็ทำการเกิดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าผลปีศาจครั้งนี้มันจะคือผลอะไรผมก็ไม่รอช้าเลยเลยกันทำการใช้ผลแสงผมทำการบินไปดูผลปีศาจกันเลยดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนผลที่ผมได้นะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนะมันใช่ปะวะเนี่ยทุกคนเฮ้ยโอ้โห ผมได้ผลพระนะทุกคนครั้งนี้โอ้โหเดี๋ยวนะอาดัมมันจะมากับดวงเกินไปปะเนี่ยมันก็มากับดวงเกินและผมก็ไม่รอช้าเหมือนเดิมเลยละกันทำการเดินทางตามหาผู้เล่นใหม่กันเลยดีกว่าและตอนนี้ผมก็ได้ทำการเจอกับผู้เล่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการยกผลพระให้เขาไปเลยละกันแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนดูเหมือนว่าชายแปลกหน้าคนนี้เขาจะดีใจมากเลยก็ว่าได้โอ้โห ยินดีด้วยนะ ต้อนรับสู่การฟาร์มง่าย และในตอนนี้นะทุกคนชายแปลกหน้าคนนี้ เขาก็เริ่มการกินผลพระของผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ดวงดีใช้ได้เหมือนกันนี่หว่าวันนี้อาดัม แต่ก่อนที่จะจบคลิปนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาสุ่มผลดูดีกว่า เพราะว่าตอนนี้อาดัมมันกำลังมากับดวง ผมก็ไม่รอช้าทำการใช้สูตรเดิมเลยแล้วกัน ข้อที่หนึ่งยืนบนหัวตัวสุ่ม และก็ข้อที่สองถือดาบอะไรก็ได้ และก็ข้อที่สามพิมพ์ว่าหนึ่งล้าน และก็ข้อที่สี่สุ่มไปเลย แต่สิ่งที่ผมได้นะทุกคน โอ้โห โคตรเกลือ ผมดันได้ผลบากี้เฉย เฮ้ย มันจะเกลือไปไหนเนี่ย ตอนสุ่มผลน่ะได้ผลเกลือๆตลอด แต่ว่าตอนหาผลทีไรเนี่ยได้ผลดีๆทุกที งั้นผมขอสรุปเลยแล้วกันนะทุกคน ว่าวันนี้ผมได้ผลอะไรบ้าง ตอนที่ผมหาผลครั้งที่หนึ่งนะทุกคน ผมได้ผลแสง และก็ครั้งที่สองนะทุกคน ผมได้ผลสั้น และก็ครั้งที่สามนะทุกคน ผมดันได้ผลพระเฉย โอ้โห เอาจริงนะทุกคน มันได้แบบได้แต่ผลดีๆเลยก็ว่าได้นะทุกคน เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะทุกคน มันก็ถือว่าดีใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย สงสัยวันนี้อาดัมมันจะมากับดวง งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ